ถุงน้ำดีครับเป็นอวัยวะหนึ่งที่อยู่ใต้ตับ ซึ่งอยู่ใต้ชายโครงขวาของทุกคนครับ และถุงน้ำดีนั้นมีหน้าที่ในการเป็นที่พักของน้ำดีที่ผลิตจากตับครับ น้ำดีนั้นเนี่ยมีหน้าที่ในการย่อยสลายไขมันที่คนเรากินเข้าไปให้ออกมาเป็นรูปแบบของพลังงานไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายครับ และนิ่วในถุงน้ำดีครับเกิดจากการที่มีสารคอเลสเตอรอลที่อยู่ในน้ำดีนั้นเกิดการตกตะกอนเกิดขึ้นครับ ทุกคนลองนึกสภาพว่าเหมือนการตกตะกอนของน้ำตาลที่อยู่ในขวดน้ำเชื่อมคล้ายๆกันครับ และตะกอนของคอเลสเตอรอลนั้นก็เรียกว่านิ่วในถุงน้ำดีครับ และนิ่วนั้นอาจจะเป็นเม็ดเล็กๆ หลายๆร้อยก้อนก็ได้ หรือเป็นเม็ดเล็กๆ เม็ดเดียวใหญ่ ๆ ก็ได้ อาจจะใหญ่เท่าลูกปิงปองก็ได้ครับ และในทางการแพทย์เรานะครับ ก็มักจะเรียกคนที่มีโรคนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยมักจะบอกว่าเป็นคนที่เป็น female fatty 40 คือมี 3F ครับ female คือเป็นผู้หญิง 40 คืออายุเกิน 40 ขึ้นไป และ fatty คือคนที่มีลักษณะรูปร่างที่ใหญ่และก็อ้วนครับ และถ้าคุณเป็นเบาหวานด้วย และคุณมีการลดน้ำหนักที่รวดเร็วจากน้ำหนักเยอะๆ ลงมาเหลือน้อยๆ ในเวลาอันรวดเร็วเพียงไม่กี่เดือน ก็มีโอกาสที่จะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีมากกว่าคนอื่นครับ โดย 4 สัญญาณเตือนที่ผมจะมาเล่าให้คุณฟังในวันนี้เนี่ยเป็นสัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าคุณอาจจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือว่าคุณอาจจะมีอาการปวดท้องครับ และตำแหน่งบริเวณที่ปวดท้องเนี่ยมักจะเป็นตำแหน่งที่ใต้ชายโครงขวาครับ และอาจจะปวดเบาๆ จนถึงขั้นปวดรุนแรงก็ได้ครับ และอาการปวดนั้นเนี่ยมักจะต้องร้าวไปที่บริเวณไหล่ครับ หรือที่สะบักด้านหลังครับ และก็อาการปวดนั้นเนี่ยมักจะอยู่ประมาณ 15 นาทีถึงหลายชั่วโมงก็ได้ และอาการปวดนั้นอาจจะทวีความรุนแรงขึ้น และสักพักหนึ่งก็หายปวดไปเองก็ได้ครับ ข้อต่อมานะครับ คุณอาจจะมีอาการของระบบทางเดินอาหารครับ เช่นมีอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย จุกกลางทรวงอกนะครับ แล้วก็อาจจะมีอาการเรอนะครับ แล้วก็ปวดตรงบริเวณลิ้นปี่ครับ โดยเฉพาะเวลาคุณกินอาหารที่มีไขมันสูงๆครับ และข้อสำคัญครับ คุณอาจจะมีอาการคลื่นไส้ มีอาเจียน และคุณไปตรวจมาหลายที่ด้วยเรื่องโรคกระเพาะ และรักษาแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นครับ ข้อต่อมาครับ ถ้านิ่วนั้นเนี่ยทำให้เกิดการอักเสบของถุงน้ำดีครับ ก็อาจจะมีอาการไข้นะครับ หนาวสั่น แล้วก็มีอาการปวดท้องใต้ชายโครงขวา และสุดท้ายครับน่ากลัวมากเลยครับคือว่านิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยหลุดไปอยู่ในท่อทางเดินน้ำดีครับและการที่มันไปอยู่ในท่อทางเดินน้ำดีนั้นก็มีการอุดตันทางเดินของน้ำดีและมีทำให้คุณมีอาการตัวเหลืองตาเหลืองดีซ่านเยอะขึ้นและสุดท้ายครับคุณจะมีไข้สูงและติดเชื้อกระแสโลหิตและสุดท้ายอาจจะเสียชีวิตได้ถ้าผ่าตัดไม่ทันครับ ดังนั้นนะครับอาการของโรคกระเพาะกับโรคนิ่วในถุงน้ำดีนั้นมีบางส่วนที่คาบเกี่ยวกันครับถ้าคุณมีอาการปวดตึงบริเวณยอดอกนะครับแล้วก็อืดแน่นท้องแสบยอดท้องนะครับถ้าคุณรักษาโรคกระเพาะอาหารแล้วไปจำนวนหนึ่งปริมาณหนึ่งและระยะเวลาหนึ่งแล้วไม่ดีขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับพบคุณหมอเพราะว่ามีโอกาสเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีได้นะครับ